อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวไอตัวที่ เอ หนึ่งแปดสี่ นะครับสามดาวสีเขียวนะครับชนะที่หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้านะครับแพ้ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิวเดส หนึ่งจุดสองสองแปด mission ที่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ mission ที่ ขออภัยนะครับ headshot ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้า นะครับ ก็สถิติชนะหลักแสนนะครับตามด้วยแพ้แค่หลักหมื่นนะครับก็สวยนะครับผม ในส่วนของฉายาปืนนะครับสไนเป็นสีเงินนะครับก็คิวครบ ห้าพัน นะครับ เครื่องแต่งกายก็ไม่มีนะครับมาดูปืนกันนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะครับปืนบวกสิบเยอะนะครับ ก็ดูตามเลยนะครับสไนเงินบวกสิบนะครับโปร เอ็ม โฟร์ วันบวกสิบนะครับ เอ็ม โฟร์ ธรรมดาบวกสิบนะครับ ดักนอตบวกสองนะครับ พี เอส จี วัน บวกสิบนะครับ เอ็ม เงินบวกสิบนะครับโปร พี เอส จี วัน บวกสิบนะครับก็เป็นปืนที่มาคู่กันนะครับ แล้วก็ดากอน เอ็ม โฟร์ วัน บวกเจ็ดนะครับยูนิคอร์น เอ็ม โฟร์ วัน บวกห้านะครับ มีสไนน้ำนะครับ เอ็ม เงินบวกหก หนึ่งกระบอกนะครับแล้วขออภัยนะครับสไนเงินบวกหก หนึ่งกระบอกนะครับ เอ็ม เงินบวกหก ดี หนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็โปร เค เจ็ดสี่ นะครับมีโรส เอ เค เจ็ดสี่ นะครับ มีปืนเจ็ดปีนะครับปืนเจ็ดปีครบนะครับสองปืนนี้นะครับมีรถ พี เอส จี วัน เอ วัน นะครับฮอลโลวีน เอ็ม จี สามหก นะครับปืนล็อกอินนะครับ แชมเปี้ยน พี เอส จี วัน นะครับ เอสมาร์ท เอ็ม โฟร์ วัน หมดศูนย์นะครับ มีคาโม เอ็ม โฟร์ วัน นะครับแชมเปี้ยน เอ็ม โฟร์ วัน นะครับ ก็ดูตามเลยนะครับ มี เอ เค เงินนะครับ เอ เค เงินนี้ได้มาจากการเติมครบ สี่พัน บาทนะครับแล้วก็แลกมานะครับผม Snack พี เอส จี วัน เอ วัน นะครับ Red Farmers นะครับ ตัวนี้ปืนเยอะนะครับปืนแรกก็เยอะนะครับมีคิว พี เอส จี วัน นะครับชีฟ พี เอส จี วัน นะครับ ขวานเงินบวกสิบนะครับขวานทองบวกเจ็ดนะครับมีถ้วยทองนะครับก็เป็น ไอ ดี เก้าปีแล้วนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับก็เปลี่ยนอุรุไว้สี่สิบวันนะครับป้องกันระเบิดสี่สิบสามวันนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เอส พี อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่าตัวนี้ผมขอพูดถึง อี เอ พี นะครับ อี เอ พี ตอนนี้มีอยู่ สาม สามล้าน สามสิบห้าล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ขาดอีกประมาณ แปดหมื่นสองพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะขึ้นสีน้ำเงินแล้วนะครับผม ก็ point เติมนะครับ point เติมตัวนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง point นะครับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ นะครับ หรือว่าติดต่อมาทาง เฟสบุ๊ค แอดเพื่อนทัชเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ